ค่ะ มื้อนี้มาตามน้าเก๋ งวดที่ผ่านมาฝัน เห็นแม่หญิงกำนมเจ้าของ ตีบ่แตกออก511ตี510เกียบสามตัวแตก งวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้ว จะฝันแบบใดเรามาไปติดตามน้าเก๋กันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับมิเกีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อ้าว
เออบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังล่ะ
ยังคือหัวซักคักแท้
ขอโทษ FC จ้าที่ปากหนัก ปู่ให้มาหลวงโอ้ยปู่นะหลวงปู่ให้มาแปดหาเป็นปึกเป็นปึก
เนี่ย
โอ้ย
ตัวปู่มากะตีแปะแปะใหญ่ใหญ่ใหญ่อืดอืดอืดฟังเราก็อืดก็ซื้อมือฟังอืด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 ก็อืดสมชื่อเลยล่ะ
คือความหมายไม่เก็บไปไหว้พระทำบุญ
ใช่
เลยขอเมตเคียนได้มาแปดศูนย์
ใช่
หลวงพ่อใหญ่ก็หมายถึงว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าโบราณ
จ้า
ที่ศักดิ์สิทธิ์
จ้า
ผู้ใดขออย่างส่วนใหญ่จะได้
จ้า
ข้าเจ้าเลยเอาลอตเตอรี่มาปึกบึงไง มาขอพรจากปู่
จ้าวางวางใส่ถาดแล้วก็มีพวกดอกไม้ธูปอิหยังวางเราเราก็ให้ให้หลวงปู่มาลาให้เพราะ
อ๋อคือเจ้าวาดเพิ่นมาเล่าอ่ะมาเล่าจาก
อ่าพอพอลาเราเพิ่นก็มาหาเฮาเพิ่นก็บอกใหญ่ใหญ่ใหญ่
ลอตเตอรี่
เออเพิ่นตบ
ลอตเตอรี่ในแปดห้า
เออเพิ่นตบให้เบิ่งจั่งซี้นะ
อ่าห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าพร้อม
อ่าใหญ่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 
ตบให้เบิ่ง
อืม
อืม
เมียเก๋ก็เลยว่าเพิ่นว่าไงก็เลยคือเราเล็กไง
ใช่
แต่ถ้าบอก แต่ถ้าบอก
สิเบื่อ
FC เล็กไง
อ่าวันส่งท้าย
เออเพิ่นเลยบ่บอกเราหมด
เลยบ่เว้า
อ่าพอเอาพอพอพอเขาพาถาม เลขเลขเล่าออกตัวไหนแปดหาเฮ้ย อืม อืม
อย่าบอกเฮียรวยเด้อเจ้
เอ้ยไอ้เฮาอย่าไปบอกลูกพี่เลยอย่าไปบอกลูกพี่เลยปล่อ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 ยเบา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 
มันถือด้าเดียวเจ้
เบาเบาเพราะว่าลูกพี่บอกว่าถ้าได้ตัวไหนมาเอาเลย
โอ้
อืม
มันมันมันจะเป็นตรงไหนก็เว้าฝากไว้ก่อนหนู
ฝากเอิ้นเขาได้ใช้มากกับทางเขาฝากไว้ก่อนโลด
ฝากไว้ก่อนเลย
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็จะเห็น
พอ
หาคนมักเพิ่นก็สิซื้อเหล้าเองสินะ
โอ้เพิ่นตบว่าใหญ่ๆๆเลยเข้าใจว่าเลขใหญ่เลยบ่บอก
เรื่องไงเออ
เอามันเป็นปึกเป็นปึกเราพอลามาตีใส่ไอ้ไอ้ลอตเตอรี่หาลงท้ายนะจ๊ะลงท้ายบ่ได้ลงท้ายหาแปดหาไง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 
อืม ใหญ่ๆๆเราก็บ่เข้าใจแหล้วเนาะ
เออเสียดายเนาะ
ว่าเราก็นั่นเนาะ เราก็คิดว่าเลขใหญ่
เอาบัดนี้สิว่าเอาฝันไหมซะบัดนี้
ฝันไหมโอ้ฝันหาสุดรอ
อีกแล้วเด้อ
สุดรออีกแล้วฝันแม่ทัพจ้ะฝันถึงแม่ทัพภาค
ภาคที่สอง
จ้ะ
ที่สองจ้ะ ไอตอนนี้ไปได้ทั้งจับมือ
อืม
ได้ทั้งกอด
เด้
ได้ทั้งกอดได้ทั้งถ่ายรูปจ้ะ
อืม อืม
ไอ้ไปไปเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นแบบ
เพิ่นเฮ็ด
คนก็เขาไอ้เรียงแถวว่าจ้ะค่ะเก๋ก็เรียงแถว เก๋ก็เรียงแถวคือเก่าเพราะอ่าอันนี้รู้อยู่แล้วเด้จ้ะว่าเป็นเพราะว่าถามเพิ่นว่าผู้ใดมาผู้ใดมาเพิ่นบอกว่าแม่ทัพภาคที่สองก็เลยเข้าแถวนำเพิ่นเพิ่นก็จับมือแต่ปลายไอ้แต่หัวว่ามาฮอดท้ายจ้ะแล้วแล้วก็เกาะแล้วพอมาถึงเก๋แล้วเก๋ก็บอกว่า ไอ้แม่ทัพเก๋ขอกอดได้บ่ขอถ่ายรูปได้บ่เพิ่นก็เลยกอดแล้วก็เซลฟีกันจ้ะแล้วเซลฟีพอเพิ่นไป
อืม
เพิ่นเพิ่นก็ไปเว้ากับลูกน้องอิหยังก็กลับฝันฝันเว้าได้ส่ำนี้จ้ะแต่ว่าในฝันมันก็ยาวอยู่เพราะเราก็ยืนเบิ่งสักพักอะจ้ะ
ครับหมายถึงว่า
แต่ในฝันก็ส่ำนี้เอง
เนาะยืนถ่ายแถวโดนเนาะ
อา
แล้วก็เลยอืมพอฮอดคิวของเลยขอเพิ่น
มันก็ อา
ขอกอดได้บ่
จ้ะ
ได้กอดได้ถ่ายรูปนำเพิ่นบ่
จ้ะ
เมื่อกี้ก็กอดเลย
จ้ะแต่ว่าตุในฝันนี่จ้ะหล่ออีหลี
อืม รอเนาะ
จึงยอมรับ
กอดคนรอแต่ แต่กอดคนรอ
คนหล่อ
งวดนั้นเขาจำได้ว่าที่เขาว่าเพิ่น60มันออก59เนาะ
มันออกหาเก้า
เพิ่นเกิดพศใดจำได้บ่แม่นติ
จำบ่ได้
อืม
ห้าสิบเก้าปี
รู้แต่ว่าเพิ่นเกิดเกิดวัน
ติ
พศ
ที่สิบสี่
อืมหันห้าสิบเก้ากับพ่อศูนย์เก้า
เออ
เกิดเกิดเกิดวันที่สิบ
นั่นแหละเนาะ
08ว่าแม่นบ่
สี่
ศูนย์แปดก็สิหกสิบแล้วเนาะ
เออก็ 08นั่นแหละ
เกิด เกิดวันที่สิบสี่
ศูนย์แปดมันหกสิบเลย
14บ่
แต่ว่าเดือนหยังบ่รู้แล้วก็พศสสองห้าศูนย์
อา เกินมาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์
กรกฎาคม
แปดถ้าศูนย์แปดหกสิบดิ
แปด
อืมมันมันก็ของ60นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่า
แต่ว่างวดนั้นเราตี60มันเลยออก59จำได้บ่งวดนั้นน่ะเออเพราะว่าเพิ่นทันได้เกษียณเขามันเลยยังเป็น59อยู่
ติ หาเก้าติ อืม จ้ะ
แต่ว่าเก๋จำได้แต่ว่าเกิดวันที่สิบสี่
14เนาะ
พศศูนย์แปด
สิบสี่แล้วก็พศสองห้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อืม
แต่ว่าเดือนหยังบ่ทราบ
ช่วงพฤษภาคมเราว่ากรกฎาคมบ่กรกฎาคม
เดือนเดือนบ่ทราบ
กรกฎาคมจำบ่ผิดได้เว้าอยู่ก็สิลักษณะนี้แสดงว่า เกี่ยวกับแม่ทัพภาคที่สองคือเก่าเนาะวันนี้เลข59เราอาจสิออกอีกก็ได้
สาธุให้ FC ถูกแน่ตัว
อืม
FC ว่าโอ้ยทับใจยากอยู่ FC บ่ถูก
อืมเนาะ
อยากอาย
ทุกทุกคนล่ะแม่เก๋
อ้าวบ่มี
อยากอาย
แม่เขียวน้อยคือกันแม่เขียวน้อยคือกัน
ผู้ใดรู้เลยเนาะ
อยากอาย
หลายๆคนก็คือกันเพราะว่าบ่ถือย้านเขาเจ้าซังย้านเขาเจ้าว่า
อยากอายพร้อมแล้ว
อืมอยากแม่เก๋เป็นยายเนาะ
ค่ะ
ก็คือคือเห็นเวลาก่อนที่เขากอแกก็ทับใจ
ทำใจเนาะ
บ่แม่นว่าบ่ทับใจ
มันบ่มีไผรู้ว่ามันสิออกบ่ดอกเนาะ
บ่รู้แหล้วเนาะว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
เราฝันเราก็แบ่งปัน
ยังว่าความฝันเนาะ
แล้ว แล้วเราก็ปากหนักเราก็บ่เว้าไอ้ที่เราได้มา
เออ เอามันก็ก็
เราก็คิด
ก็จำไว้ตัวเนาะว่ามื้อหลังโอ้ยได้ตัวใดมาสิบอกเพิ่นเบิดดอกให้เพิ่นพี่น้องเรียกเอาก็ว่าไปจั่งซั้นเอา
เราเราก็คิดว่าใหญ่ก็ใหญ่เด็กใหญ่โอ้โค้งสุดท้ายมา
อืมความซื่อเราเนาะ
อื้อฮื
ความซื่อเนาะก็ว่าใหญ่
อ
อืม
ใหญ่ก็อ่านเป็นเลขใหญ่น่ะ
แม่เก๋ก็อยากให้ถึงทุกคนแหละพี่น้อง
มันก็มันก็อยู่ในตำหนักก็คือกันในตำหนักเกซือบือเพิ่นเพิ่นเอิ้นเกซือบือ
แต่ว่าอัน โอ้ย
ผู้ใดเอิ้นหลวงพ่อ
โอ้แม่นหมายถึงว่าอาจารย์เพิ่น
เออ
ติ
พ่อครูแม่ครูก็เอิ้นเกซือบือ
โอ้ติ
ซื่อเกินตำตอเพิ่นว่าเพิ่นบอกตำตอ
ติ
เพิ่นเกิดวันที่สิบสี่จำแม่นเลยล่ะแต่ว่าเดือนบ่ฮู้พศแม่นสองห้าศูนย์แปด
อืมผู้ตีแม่นตีไป <laughs> ตัวใดอายุ
มันบ่ได้ตีหรอกหรอกแม่ทัพอะ
อายุห้าสิบเก้า
หาเก้ายางหกสิบจะไป
อ่า
แต่ว่ามักหาเก้าเพราะว่าเคยออก
เก้าย่างหกศูนย์
อืมเกิดวันที่สิบสี่เนาะจำได้เลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
สิบสี่ แม่น
ผมชื่อว่าเขาจำผิดกอข้อเลยล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเดือนบ่ฮู้
สองห้าศูนย์แปด
จ้ะ
เกิด
เอาเอาสี่สองให้คำผ้าเนี่ยจมยังขึ้นมามักสี่สอง
สิบสี่
เด้มักแห้งเลย
แห้ง อ่า
เออเราก็จมข่อยสี่ห้าสี่เก้ายังมาได้ดอก
คอคอ
ที่สองเนี่ยมักยังมักว่าอายุไม่เกี่ยวบ่
เอา สี่สอง บ่ฮู้ละ
สองห้า
ก็ตัวก็เจ้าอายุเจ้าเลยอยู่แต่มาเลยเขาตีเพิ่มไปเด้อคือกัน
ศูนย์แปด
แกมักแปดสี่กับสี่ศูนย์
ฮะ
อืม
มักก็ซื้อเนี่ย
โอ้ยเข้ากับเลขพ่อใหญ่
มา
มักก็ใส่
น่ะอีกแล้ว
ไม่
เข้ากันเลยว่ะแปดสี่
แปดสี่สี่ศูนย์
มักมันจะใส่เนี่ย
มักสี่แปด
มัก
มัก
มักเขามักก็ซื้อเนี่ย
อันนั้นอันเพิ่น
อ่า
อืม
มักมันแม่นแล้วเดะ
บ่มีที่มาอั่นวะ
บ่
เนาะมันก็สิหลายตัวไปเนาะ
มักแปด
แต่ว่ามีกอดผู้ชายสี่หกไปแล้วก็
แปดสี่รึสี่แปด
สี่หกอ่ะ
อืม
บ่มักสี่แปดรึแปดสี่ซั้นน่ะ
เออก็ม่วน ก็ม่วนนำอยู่เออสี่หก
เพราะว่าผู้ชายมีกอดกันเด้
เต้
อือ
อืมสี่หก
เอามันตีเป็นเลขได้บ่
เขาก็เป็นแล้วเนาะ
เจ้าบอกว่าเวลาผู้ชายกับผู้หญิงอืม
กอดเก้าก็ได้คือกัน
อืมมีหยังกันเจ้าค่อยเป็นสี่หกว่าไว้ติ
สี่สองสี่หก
ก็ได้คือกัน
ติ
ข้อยฟังเจ้าอยู่เวลา
เอาทีเด้นี่แม่เขียวหน่อยกอดกับบันผัวนั่นบ่
สี่สอง
เมื่อนั้นมันออกหยังเมื่อนั้นจำได้บ่
บ่
มันมาสองสี่สี่หกสี่เก้านี่แหละเงี้ยประมาณนี้แหละ
เต้
มันบอกอยู่วันนั้นจำได้อยู่สิว่ามีเขียวหน่อยกอดผัวน่ะ มันบอกเลขกอด
จ้ะ
มันบ่ได้บอกเลขที่มีเขียวบอกเป็นโต
เต้
ในฝันเราบอกกันเป็นโตเด้
มัก แปดสี่
ก็
แต่ว่าในฝันน่ะกอดผัว
แต่ว่าดูดูฟังลูกพี่ว่าถ้าฝันทะลึ่งจั่งค่อยเป็นสี่หก
กอดกับเพื่อนกอดกันเดียวกัน
ก็ก็อันเดียวกัน
กอดเก้าเอาเก้าใส่ก็ได้
เต้
สี่เก้าสี่หกกันเบิด
อันนี้มาแต่ไสนี่
มีเขียมากก็ยังเขียนว่ามากนี่เด้
เออแปดสี่กับสี่ศูนย์
มากมาก
สี่ศูนย์
มักจ้ะมันมีแปดหาแล้วแม่นบ่
ชอบ
คันว่ามักมันเข้าแล้วเดะ
ไอไอสองมันมีอีกสองใบอะที่ลงท้ายสี่ศูนย์
โอ้ โอ้เห็นอีก
ก็เลยลองเบิ่ง
อืมเนาะ
เลยลองเบิ่ง
ไอ้ผู้มักฝันก็เอาฝันเด้อนะครับ
จ้ะ
สี่เก้าสี่หกเนี่ยมารวยกันสิเด้อ
ที่หลวงปู่ถือมามันมีหา
อืม
สี่หก
สี่หาแปด
สี่เก้า
สี่สองนี่มีแต่เรียกมักบ่เด้อเนี่ยเรียกฝันนี่มีแต่เกี่ยวกับแม่ทัพภาคที่สองเนาะ
หาแล้วแม่นบ่ ไอ้เลขมากไอ้สี่สองน่ะของคำผ้า
เออ
มักแห้งจมอยู่หันยังคืนขี้คร้านฟัง
เจ้
โอ้สี่สองสี่สองอยู่หันน่ะ
โอ้ของเพิ่นกันเอามาแห้งอะไรก็ได้
มันมักสี่สอง
เออ
ผ้าสี่สอง
เอา คือไปตรงกับวันแม่เขียว
อันไหนนี่
นากระพามักนะ
เก็บว่าหันได้เบิ่งเพิ่นอยู่
เจ้เพิ่นมากเจ้เพิ่นว่าจมจมขึ้นบ่
เออ ตื่นยามมื้อเช้าสี่สองไอ้สี่สองหั่น
บ่แม่นฝันดีติ
อืม เอาสิเนาะเพื่อความชัดเจนของพี่น้องเนาะ
ที่บ้านเนี่ยเบิ่งแม่เขียวอยู่เดี๋ยวเกต้องไปเบิ่งแม่เขียวแล้ว
คือ คือสรุปว่าแม่เก๋ฝันเกี่ยวแม่ทัพภาคที่สอง
จ้า
ยืนเข่าแถว
จ้า
หอนคิ้วของเลยขอกอดเพิ่น
จ้า
ก็เลยกอดเพิ่น
จ้า
กอดแล้วเพิ่นก็เลยอัน ไปคุยกับลุงน้องเพิ่น
จ้า
ก็เลยเตือนบ่
จ้า
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
นะครับ ก็เลยตี
เวลาว่ามันสั่นอย่าแต่ว่าเวลาฝันน่ะมันยาวอยู่
แม่นแม่นอันนี้เขาบอกบอกให้มันชัดเจนกันไว้ซื่อเนาะ
จ้า
อายุแม่ทัพภาคที่สองก็คือประมาณห้าเก้าหกสิบเนาะ
จ้า
เกิดวันที่สิบสี่กคสองห้าศูนย์แปดเด้อครับอันนี้บ่ได้เสิร์ชเบิ่งเด้ออันนี้จำคร่าวๆว่าเคย
ค่ะ
สัมผัสที่มันคร่าวๆประมาณนี้แหละ
อ่าตอนฟ้าตอนตอน
ค่ะ
อืม
อืม
แต่งวดนั้นมันออกหาเก้าจำได้เลยชัดเจนเนาะ
จ้า
วานนี้ซี่สองนี่สามีเพิ่นมาก จมดมขึ้นจนฮอดมื้อเช้า
อ่า
ก็เลยลงให้
อ่าสี่สองเอาสี่สอง
ค่ะ
หมอรวยก็เลยมากันว่าเออมีผู้ชายมีหญิงกอดกันสี่หกสี่เก้านะครับ
ค่ะ
ส่วนไม่เก๋มักเพิ่นว่ามันอยู่ลอตเตอรี่ของหลวงปู่เห็นอีกตัวหนึงคือแปดสี่สี่ศูนย์
จ้า จ้า
ก็เลยเอามาลงให้ซื้อ
จ้า
แต่ว่าพี่น้องว่าหลายโตก็คือเล่น เกี่ยวกับไม่ทับภาคสองอย่างเดียวนั่นเนาะ
แล้วแต่มักจ้ะ
อันแต่มักเนาะ
มักตัวใดเอาตัวนั้นล่ะจ้ะ
ครับพอมันหลายตัวเนาะ
เบิ่งแม่เขียวหน่อยใส่กันเพิ่นคือว่าสี่สองคือน้ำ
อืม
เออสี่สองคือกัน
กันก็เอา
ของเพิ่น 42
ครับก็ประมาณนี้เด้อนะครับทั้งวันนี้
ถือกับไผก็ดีใจทั้งนั้นเนี่ยขอ FC ถือ
แมนแมนแมนเออ
อิหยัง เออหยังบัด
ว่าสิเว้าแล้วใกล้มาตอนหลัง <laughs> เงินเนาะที่ FC อัน
ได้ไป
ที่มาสองพัน
เออ
โอนให้ให้แล้วเมื่อวานห้าร้อย FC เนาะที่เพิ่นบอกน้ำเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นให้มาสองพันเพิ่นแจกแจงว่าให้แม่เก๋แม่เขียวน้อย คนละห้าร้อยแม่ตุ๋ยมารวยคนละสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ห้าร้อยให้หลวงปู่
ค่ะ
วัดป่าเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็เหรียญแต่หลวงปู่วัดป่าเด้อนะครับ
บ่ทันได้แม่นบ่
ครับ FC แม่ดาวเนาะแม่ดาว FC โอนมาให้น้องปอนร้อยหนึ่ง
จ้ะ สาธุจ้ะขอให้ถูกหลายๆจ้ะมื้อนี้
ค่ะ
ก็เลยหกร้อยบาท
ค่ะ
จ้ะ
ในเรียบร้อยเนาะ
จ้ะ
นะครับขอบคุณ FC เพิ่นเนี่ย
จ้ะสาธุ
ให้โชคให้มาเนาะเขา
จ้ะรวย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 จ้ะ
สาธุนะครับว่าขอบคุณเมเกียเราจะแบ่งปันแนวทาง
ค่ะ
จ้ะ
บางที่เป็นหยังมาเลยต้องไปเว้าเสริมเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนี่เป็นคนติดอ่างเมื่อกี้นะติดอ่างหน่อย
ถ้าถ้าบอยถ้าถ้า
ถ้าติ
ถ้าถ้าตื่นเต้น
ติ
จะติดอ่าง
จะติดอ่าง
ติ
ก็บ่เลยต้องไปเว้าแทรกเพื่อให้เรา
ถ้าตื่นเต้นจั่งเป็นแม่นบ่
ถ้าตื่นเต้นยังค่อยเป็น
เออ
จะติดอ่างหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องเว้าซอยซอยเล่าเพื่อให้เราเว้าหลุดนะนะ
ค่ะ ค่ะ
มันว่าเราก็สิติดอ่างอยู่หั่นนะเราก็ต้องซอยเพิ่น
ค่ะ คันดีใจจั่งเป็นแม่นบ่
ๆไม่ไม่
ไม่
เป็นจั่งซั้น
ถ้าตื่นเต้น
ไม่ใช่ดิ
ตื่นเต้นไหมถ้าตื่นเต้น
นั่นล่ะตื่นเต้นดีใจนั่นล่ะมันจั่งสิ
ตื่น
บ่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 แม่นดีใจคนละอย่าง
เป็นติดอ่าง เอ้า
ตื่นเต้นเกจะติดอ่าง
เออ
ตื่นเต้นก็คือตกใจตื่นเต้นตกใจมัน
ติ ติ
มันสิไปว่าอะไรมันจะอยุจำอยู่คำเก่า
ก็มา ให้ดีใจก็คือดีใจนะ
คำเก่าคำเก่า
คนละอย่างเด้
ติ
ติดอ่างหน่อยๆ
ติดอ่างน้อยน้อยบ่เป็นหยัง
เอาย้ำฟันทีนึงนะเพื่อพี่ครับจะเจนให้พี่ให้น้อง
ฝันเห็นแม่ทัพภาคที่สองจ้ะยืนแถวกับชาวบ้านปกติแหละจ้ะเราเพิ่นเราก็ถาเพิ่นย่างมาหาเราขอจับมือพอจับมือฮอฮอดที่เฮาเฮาก็เลยบอกว่าแม่ทัพ เก๊ขอกอดได้บ่เพิ่นว่าได้ได้ได้เพิ่นก็ขอกอดเพิ่นแล้วก็ถ่ายรูปเพิ่นถ่าบ่แม่นว่าเพิ่นถ่ายรูปแล้วเพิ่นเครียดเพิ่นหยังจ้ะเพิ่นยิ้ม
เด้อ
รอรอ
ครับผมเอาเป็นว่ารอรอเดี๋ยวถือได้ตะเกา
อืม
เอางอนที่ไก่โชคหมันคือเก่าเด้อนะครับสำหรับแม่ความฝันเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
กับประมวลประมาณนี้เนาะงวดก่อนก็เสียดาย
จ้ะ
ค่ะ
ฝันว่าไม่ยิ้มปลานมเพิ่นกำนมนะเฮาตีหาหนึ่งศูนย์
ค่ะ ออก
เลขออกหาหนึ่งหนึ่งหมอเลยก็ตีว่านมแปดก็ได้มือมือหาก็ได้ก็บ่ได้เขียนลง
511
อ่าลูกพี่ก็บอกว่า58
ให้
58แต่ว่าบ่เขียนเอา
อืม เทิงบนเทิงล่างตัวนี้เนาะ
อืม เออ
มัน
เอาพี่
เนาะก็ถือว่าเสียดายงวดนี้ก็ตีเอาเด้อนะครับ
ค่ะ
มันสามารถตีได้หนึ่งอายุเพิ่นเนาะ
ค่ะ
สองอาจจะเป็นวันเกิดก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้ชายผู้หญิงกอดกัน
ค่ะ
ส่วนผู้ใดมักตัวมักของเพิ่นก็ตามนั้นล่ะนักผ้ามักสี่สอง
จ้ะ
เนาะเว้าดูดขึ้นว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าอันหมอรวยก็ตีให้ผู้ชายผู้หญิงกอดกันสี่หกสี่เก้าเนาะไม่ตื้อเนาะอ้าวตามนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวมักฝากไว้คือแปดสี่กับสี่ศูนย์นะครับ
จ้ะ
ส่วนผู้ใดมักควบฝัน เอาฝันโหลดมันตั้งไง
จ้ะ
เนาะ
ค่ะ
ร่องก็คือเลขมักกระทักไปสั่นซะเนาะ
ถ้า
นะครับ
ถ้าถ้าถ้าถูก เดี๋ยวจะพาหมอรวยไปหาหลวงปู่
อืม นะครับขอให้โชคให้มันเนาะจะได้ไป
พ่อใหญ่
ค่ะ
เข้าไปภายในเนาะคนศักดิ์สิทธิ์เด้นะครับขอหยังก็มักจะได้ตามปรารถนาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ่แม่นพาแบบ
เป็นพระพุทธรูปโบราณ
อืม จ้ะแต่ว่าบ่มีปะพอไปวัดมันเป็นวัดน้อยๆเดะจ้ะวัดน้อยๆมีแต่โบสถ์จ้ะ
วัดน้อยๆเนาะนั่นล่ะ นั่นล่ะ FC เขาอยากเห็นบุญน้องสั่นล่ะ
ค่ะ
มีแต่โบสถ์บ่แม่นวัดที่จะมีนู่นมีนี่จ้ะ
เจ้าวาดเป็นเท่าไหรแล้ว
เจ้าอาวาสเฒ่าไป ถามว่าเจ้าอาวาสเท่าใดแล้วอายุ
แม่อะไม่รู้
ที่
อืมเพราะว่าเฒ่าวะ
แต่เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะนะครับมาเลยครับ FC ก็อยากไปทำบุญน้ำอยู่
ค่ะ
สำหรับพระที่เป็นขาดแคลนวัดเป็นวัดเจริญดี
เพราะว่าบ่แม่นวัดใหญ่ๆน่ะ
ค่ะ
ครับ
วัดน้อยๆที่เข้าไปแล้วก็มีแต่โบสถ์พอ
นี่ละนี่ละ
ค่ะ
เราย่างเข้าโบสถ์ออกมาจากโบสถ์ก็กลับบ้านเลยจ้ะ
โอ้ ค่ะ
FC เพิ่นกำลังแบบนี้เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ วัดวัดแบบบ่หรูหราเนาะ
บ่
อืมวัดที่เพิ่นขาดแคลนเนาะ
คือทางเราไปเนาะ ค่ะ
แล้วพายิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมเฮาก็
ค่ะ
อาจสิมีบุญสัมพันธ์เนาะ
ค่ะ
จังใดก็ให้มีโชคมีมันมื้อนี้
จ้ะ
ก็สิพากันไปเนาะนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
เอาขอบคุณไม่เกลายโชคมันสวัสดีครับ
สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ